เราพูดถึงการเลี้ยงลูกคนเดียวยังไง ไม่ให้เป็นฮ่องเต้น้อยนะไม่ให้เป็นลูกเทวดานะครับ จริงๆไม่ว่าจะคนเดียวหรือหลายคน ถ้าเราไม่ฝึกฝนเขา เราไม่กำหนดขอบเขตให้เขา เราปรนเปรอเขาด้วยอะไรบางอย่างที่มันไม่จำเป็น เช่นวัตถุสิ่งของ เราไม่ปล่อยให้เขาได้ทดลองใช้ชีวิต เราไม่ปล่อยให้เขาบาดเจ็บ เราไม่มีความท้าทายอะไรให้เขาเลย เราตามใจทุกสิ่งอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกคนเดียวหรือลูกหลายๆคน ก็ไม่ดีกับการเติบโตของเด็กนะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสำหรับพ่อแม่ก็คือ ไม่ต้อง perfect นะ ก็คือไม่ต้อง ไม่ต้องเป็น ไม่ต้องเป็นแม่ที่ดีที่สุด ขอให้เป็นแม่ที่พอดีพอดี พอดีพอดีก็คือไม่ต้อง perfect ความ perfect มันไม่มีจริง เวลาลูกออกไปเผชิญกับโลกใบนี้เนี่ย เขาต้องไปเจอโลกที่มันโหดร้ายนะ เขาต้องไปเผชิญกับโลกที่มันโหดร้าย ถ้าเราฝึกฝนเขาในมือของเราเองตอนที่เขาเป็นเด็กเล็กเนี่ย มันน่าจะดีกว่านะ มันน่าจะดีกว่าให้เขาไป ไปช็อกตอนเข้าโรงเรียน นึกออกไหมฮะ อืม ให้เขารู้จักขอบเขตกติกาการรอคอยความผิดหวัง ความพ่ายแพ้บางอย่าง ให้เขาฝึกจากเราในบ้าน ค่อยๆสอนเขา มันก็จะทำให้เขาเข้าสู่สังคม เข้าสู่โลกที่มันไม่สมบูรณ์ได้ ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เวลาที่เขาเข้าไปจริงๆ เอ่อ เราอาจจะยังไม่ต้องรีบไปแก้ไขปัญหาให้ลูกทุกอย่างหรอกครับ เราเฝ้าดูก่อนว่าเขาแก้ไขยังไง เราถามความรู้สึกเขา เราถามความคิดเขาได้ว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องนี้ แล้วเขามีวิธีแก้ปัญหายังไง แล้วเราก็ค่อยๆ ค่อยๆให้แง่คิดเขาเนี่ย หลักการมันก็เป็นอย่างนี้ เราก็จะได้เด็กคนหนึ่งที่มีวิธีคิดที่ดี พร้อมกับพร้อมจะต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะ